รวมทุกความพยายามเพื่อรักษาแชมป์พระบาลี หมายเหตุ กดหยุดและอ่านดูได้นะ บทเรียนที่แปด กริยากิจ อนิยตพพะ และในตอนนี้นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้กริยากิจชุดสุดท้ายนะครับ ก็คืออนิยตพพะ ที่แปลว่าพึงนะครับ อนิยตพพะนั้นเป็นปัจจัยที่เป็นได้สามวาจกนะครับ หนึ่งก็คือกรรมวาจก ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เฉพาะกับธาตุที่ต้องการกรรมเท่านั้นนะครับ เช่นคำว่าวันทานะครับ ที่แปลว่าไหว้เนี่ย พอไปบวกกับอนิยปัจจัย แล้วก็บวกกับโอวิพัฒน์นะครับ กลายเป็นวันทนิโยเนี่ย แปลว่าอันจุดๆพึงไหว้นะครับ มีประธานเป็นอันว่านะครับ หรือกรธาตุบวกกับตัพพปัจจัย แล้วก็บวกโอวิพัฒน์ กลายเป็นกัตตัพโพ แปลว่าอันจุดๆพึงกระทำนะครับ และวาจกที่สองก็คือภาวะวาจก จะเกิดขึ้นได้เฉพาะกับธาตุที่ไม่ต้องการกรรมหรืออกรรมธาตุนะครับ แล้วก็จะอยู่ในรูปแบบของนปุงสกลิง เอกวจนะเท่านั้น เราจะสังเกตเห็นมันจะใช้ตัวอังนะครับ เช่นมรธาตุบวกอนิยะ แล้วก็บวกกับอังวิพัฒน์นะครับ ออกมาเป็นมรณียัง แปลว่าอันจุดๆพึงตายนะครับ อยู่ในประโยคที่ไม่มีประธานนะครับ หรือคำธาตุบวกกับตัพพะบวกกับอังวิพัฒน์นะครับ เป็นคันตัพพัง แปลว่าอันจุดๆพึงไปนะครับ หรือแบบที่สามนะครับ เหตุกรรมวาจก ก็จะเกิดจากกรรมวาจกแบบข้อที่หนึ่ง แล้วก็เติมนาเปปัจจัยเข้าไปนะครับ โดยที่ถ้าเป็นอนิยปัจจัยเนี่ย เวลาเติมนาเปเนี่ยเขาจะลบตัว A ออกนะครับ เหลือแค่นาปะเฉยๆ อย่างเช่นกรธาตุนะครับ บวกกับนาเปลบ A เหลือนาปะ บวกอนิยะบวก โอ กลายเป็นการาปนิโยนะครับ แปลว่าอันจุดๆๆยังจุดๆๆพึงให้กระทำนะครับ จะต้องมีเพิ่มคำว่ายังแล้วก็ให้เข้าไป หรือกรธาตุถ้าบวกกับนาเปปัจจัยนะครับ บวกกับตัพพะ แล้วก็บวกกับโอเนี่ย กลายเป็นการาเปตัพโพ ก็จะแปลว่าอันยังพึงให้กระทำนะครับ มีประธานเป็นอันว่าทั้งสองประโยคนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ากรรมวาจกกับเหตุกรรมวาจกเนี่ยต่างกันแค่การเติมนาเปปัจจัยเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ ทีนี้ในการสังเกตอนิยะและตัพพะเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ มันจะมีการแปลงตัวบ้าง ไม่มีการแปลงตัวบ้างนะครับ อย่างเช่นในแบบที่หนึ่งนี้นะครับ ก็จะต่อกับธาตุไปได้เลยโดยที่ไม่มีการแปลงตัวนะครับ หรือแบบที่สองนะครับ อนิยะเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นอนิยะที่เป็นนอนเนนนะครับ ถ้าหากว่าที่สุดธาตุเป็นรอเรือกับมอม้านะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนตัพพะนั้นจะมีหลายรูปแบบหน่อยนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือธาตุที่สุธาตุมีมอม้าเนี่ยจะแปลงเป็นนอหนูนะครับ เช่นคำธาตุเนี่ยจะแปลงคมะเป็นคณะ แล้วก็สุดท้ายรวมเป็นคันตัพพังอย่างนี้นะครับ หรือถ้าที่สุธาตุเป็นจานชามปลาทู อันนี้คล้ายๆกับตับปัจจัยนะครับ ที่มันคล้ายกันเพราะว่าตับปัจจัยกับตับพระปัจจัยเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยตอเต่าเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสูตรมันจะใกล้ๆกันนะครับ ก็จะได้ตามนี้เป็นต้นนะครับ ลองกดหยุดแล้วลองศึกษาดูในรายละเอียดกันนะครับ หรือถ้าเป็นลงท้ายด้วยสพทสำเภาธงนะครับ ก็จะมีการแปลงตะในตัพพะเนี่ยเป็นรูปแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับตะปัจจัยนั่นแหละครับ หรือถ้าไม่อยากแปลงนะครับ เขาก็จะใช้ อี อาคมเข้ามาใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้ธาตุที่หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ ตามรูปแบบนี้นะครับ และก็มีบางกรณีที่มีรูปแบบเฉพาะตัวนะครับ เช่นกระธาตุเนี่ยเขาแปลงรอเรือเป็นสระอานะครับ ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ หรือแปลงรอเรือเป็นตอเต่าก็มีนะครับ เอาล่ะมาศึกษาหลักการแปลอนิยตัพพะกันดีกว่านะครับ หลักการข้อที่หนึ่งก็จะเหมือนกับกริยากิจตัวอื่นๆนะครับ ก็คือจะต้องมีลิงวิภัตติวจนะเดียวกับประธาน หรือคำนามที่ตนไปขยายนะครับ เช่นธัมโมสิกขนิโย ปาลิภาษาวจนียาเนี่ยลงอาเหมือนกันนะครับในอิทธิลิงนะ หรือว่ากัมมังกรณียังเนี่ยถ้าเป็นนปุงสกลิงก็จะเป็นสระอัง หรืออย่างถ้าเป็นตัพพปัจจัยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวอย่างตามนี้เลยนะครับ หลักการข้อที่สองนะครับอนิยตัพพะเนี่ยเขามักจะใช้เป็นกริยาคุมภาคด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกรรมวาจกเนี่ยก็จะต้องเป็นสักกรรมธาตุอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับกริยากิจก็คือการณียังนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นกริยาคุมภาคเลยนะครับกรธาตุเป็นธาตุต้องการกรรมนะครับ อันนี้เป็นกรรมวาจกแปลว่าอันจุดๆพึงกระทำนะครับชเนหิเป็นวิภัตติที่สามทั้งหลายนะครับกัลยาณังเป็นวิภัตติที่หนึ่งในนปุงสกลิงนะครับกัมมังก็เป็นวิภัตติที่หนึ่งในนปุงสกลิงนะครับ ประธานก็คือกัมมังนะครับแปลว่าอันว่ากรรมกัลยาณังเป็นตัวขยายนะครับ อันงาม กรณียัง ต้องการอันจุดๆนะครับ ก็ไปหาอันข้างหน้าก็คือชเนหิอันชนทั้งหลายนะครับ แล้วก็กลับมาที่กรณียังพึงกระทำ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทาตับพังนะครับ ก็ใช้เป็นกริยาคุมภาคนะครับ แปลว่าอันจุดๆพึงถวายนะครับ มหาชเนนะวิภัตติที่สาม ทานังวิภัตติที่หนึ่งในนปุงสกลิงนะครับ ทานังเป็นประธาน แปลว่าอันว่าทาน มหาชเนนะ อันมหาชน ทาตับพังพึงถวายนะครับ หรือถ้าเป็นภาวะวาจกนะครับ ก็จะต้องเป็นอกรรมธาตุลองสังเกตดูนะครับ เช่น ปุคเลนะมรณียัง มรธาตุเป็นธาตุไม่ต้องการกรรม ดังนั้นประโยคนี้จะเป็นภาวะวาจกนะครับ ปุคเลนะเป็นวิภัตติที่สามนะครับ มรณียังแปลว่าอันจุดๆพึงตาย ประโยคนี้จะไม่มีประธานวิภัตติที่หนึ่งนะครับ แปลว่าอันบุคคลพึงตายนะครับ หรือปุคเลนะคันตพัง คันตัพพังมาจากคำว่าธาตุนะครับ เป็นธาตุไม่ต้องการกรรมเช่นกัน ดังนั้นก็จะแปลว่าอันบุคคลพึงไปนะครับ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างของประโยคที่เป็นเหตุกรรมวาจกบ้างนะครับ ปาจาปนิโยนะครับ เป็นอนิยตปัจจัยนะครับ ใช้คุมผ้านะครับ สังเกตว่ามันจะมีอาปะอยู่นะครับ ถ้าเป็นอนิยะเนี่ยมันจะไม่ใช่อาเป เพราะว่าเขาจะลบ เอ จำได้ไหมครับ ดังนั้นตัวนี้เป็นเหตุกรรมวาจกนะครับ เวลาแปลก็โน้ตไว้ว่ามันจะต้องมีคำว่าอัน ยัง แล้วก็มีคำว่าให้นะครับ อันยังพึงให้หุง สามิเกนะวิภัตติที่สาม ทาสังวิภัตติที่สอง โอทโนวิภัตติที่หนึ่งนะครับ แปลว่าอันว่าเข้าสุข สามิเกนะ อันนาย แล้วก็ยังเนี่ยวิภัตติที่สองนะครับ ทาสังยังธาตุนะครับ แล้วก็ปาจาปนิโยพึงให้หุง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ การาเปตับพังเนี่ยก็เป็นกริยาคุมภาค แล้วก็ใส่นาเปปัจจัยทำให้กลายเป็นเหตุกรรมวาจกนะครับ สังเกตว่าจะมีสระอาเอ แล้วก็ปอปานะครับ อาเปเนี่ยนะครับ เวลาแปลก็โน้ตไว้นะครับ ว่ามันจะต้องมีคำว่าอัน ยัง พึงให้กระทำนะครับ เสถินาวิภัตติที่สาม ปุตตังวิภัตติที่สอง ปุญญังวิภัตติที่หนึ่ง ในนปุงสกลิงนะครับ ปุญญังเป็นประธาน แปลว่าอันว่าบุญ เศรษฐินา อันเศรษฐี ปุตตัง ยังบุตร การาเปตัพพัง พึงให้กระทำนะครับ เนี่ยมันจะมีอัน ยัง แล้วก็ให้อยู่ในประโยคถ้าเป็นเหตุกรรมวาจกนะครับ หลักการข้อที่สามนะครับ ถ้าหากว่าอนิยตัพพะเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิภัตติที่หนึ่งเหมือนกับประธาน แสดงว่าเขาจะเป็นวิเศษณะนะครับ แล้วก็จะขยายด้วยคำว่าผู้หรือตัวหรืออันนะครับ ในประโยคนี้มีกริยาอยู่สองตัวนะครับ ก็คือคำว่าวัจนียังและวัฏามินะครับ ถ้าเราสังเกตคำว่าวัจนียังเนี่ยเขาจะใช้วิภัตติที่สองนะครับ แล้วก็จะแปลว่าอันจุดๆๆพึงกล่าว ส่วนวัฏามิเนี่ยเป็นกริยาคุมภาคอาขยาตนะครับ แปลว่าย่อมกล่าว ลองใส่วิภัตตินะครับ อหังวิภัตติที่หนึ่ง มยาวิภัตติที่สาม วัจนียังวิภัตติที่สอง วัจนังวิภัตติที่สองนะครับ ดังนั้นประธานก็คืออหัง แปลว่าอันว่าเรา ทีนี้เราจะไม่แปลวัจนียัง เพราะว่าวัจนียังเนี่ยใช้วิภัตติที่สองไม่ตรงกับประธาน เราจะต้องไปหากริยาตัวต่อไปนะครับ ก็คือวัฏามิ แปลว่าย่อมกล่าว พอกล่าวก็ต้องมาหากรรมนะครับ กล่าวอะไรนะครับ ก็กลับมาที่วัจนัง ซึ่งคำนะครับ ทีนี้คำว่ามยาวัจนียังเนี่ย เราสังเกตดูเขาวางไว้หน้าวัจนัง ก็ชัดเจนเลยครับว่าสองคำนี้เป็นตัวขยายของวัจนังนะครับ เวลาขยายวัจนังก็ต้องซึ่งคำอันอะไรนะครับ ต้องมีอันแล้วก็เตรียมตัวแปลต่อนะครับ ก็คือมยา แปลว่าอันเรานะครับ วัจนียังพึงกล่าว เราจะสังเกตว่ามันจะมีคำว่าอันซ้อนกันสองตัวนะครับ อันสีชมพูตัวแรกเนี่ยมันมาจากความเป็นวิเศษณะ ไอ้ตัวหลังเนี่ยคำว่ามยาเนี่ยมันก็แปลว่าอันเรานะครับ มันเป็นคำว่าอันมาจากวิภัตติที่สาม ดังนั้นตัวนี้มันก็เลยเป็นคำว่าอันอันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ กริยาก็คือกัตตพังและก็กโรตินะครับ กัตตพังแปลว่าอันจุดๆพึงกระทำนะครับ เป็นกรรมวาจกนะครับ โสวิภัตติที่หนึ่ง ปุริโสวิภัตติที่หนึ่ง ปุคเลนะวิภัตติที่สาม กัตตพังวิภัตติที่สองนะครับ กัมมังวิภัตติที่สอง ประธานก็คือปุริโสนะครับ ปุริโสอันว่าบุรุษโสนั้นนะครับ แล้วก็กริยาเนี่ยเราก็จะข้ามกัตตพัง เพราะว่าเขาใช้วิภัตติที่สอง ไม่ใช่วิภัตติที่หนึ่งเหมือนประธาน ก็ไปที่กโรติ แปลว่าย่อมกระทำนะครับ ย่อมกระทำก็ต้องหากรรมคือกรรมังซึ่งกรรม คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ปุคเลนะกัตตพังเนี่ยวางอยู่หน้ากรรมัง เราก็ตั้งอันไว้ก่อนเลยครับ ซึ่งกรรมอันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นตัวขยายนะ ซึ่งกรรมอันสมมติว่าข้างหน้ากรรมังเป็นคำว่าดีเนี่ย มันก็จะแปลว่าซึ่งกรรมอันดีใช่ไหมครับ เนี่ยคำว่าอันเนี่ยเป็นตัวขยายเฉยๆนะครับ คราวนี้เราค่อยมาแปลไอ้ตัวข้างหน้าสองคำนี้นะครับ ปุคเลนะมันก็แปลว่าอันบุคคลนะครับ แล้วก็กัตตพังก็คือพึงกระทำ อันตัวแรกมาจากความเป็นวิเศษณะของไอ้ก้อนทั้งก้อนที่อยู่หน้ากำมังนะครับ ส่วนอันตัวหลังก็เป็นอันของปุคเลนะนะที่มันแปลว่าอันบุคคลอันวิภัตติที่สามนะครับ หลักการข้อที่สี่นะครับ อนิยตพะเนี่ยสามารถแปลเป็นวิกติกตาก็ได้นะครับ ก็คือแปลว่าเป็น เป็น หรือว่าเป็นย่อมเป็นนะครับ ซึ่งประโยควิกติกตาเนี่ยเป็นรูปแบบประโยครูปแบบหนึ่งที่ใช้ในการขยายตัวประธานโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้จะยังไม่ลงรายละเอียดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราดูผ่านๆไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีตอนที่พูดถึงวิกติกตาโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ ประโยคนี้ถ้าแปลเป็นวิกติกตานะครับ ปุจฉิตโพเนี่ยเป็นกริยาวิภัตติที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะแปลเป็นวิกติกตานะครับ ก็จะต้องโยกหุตวาเข้ามาที่แปลว่าเป็นนะครับ แล้วก็ลองดูวิภัตติอาหังก็เป็นวิภัตติที่หนึ่ง ตายาวิภัตติที่สาม ปุจฉิตโพวิภัตติที่หนึ่งนะครับ ประธานก็คืออาหังนะครับ แปลว่าอันว่าเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำให้เป็นวิกติกตาเนี่ยก็จะเติมคำว่าเป็นหรือว่าเป็นผู้เข้ามาข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นคำว่าเป็นผู้ แล้วก็ตายาอันท่านปุจฉิตโพพึงถามนะครับ แล้วก็โยกหุตวามาตบท้ายก็คือเป็นนะครับ แล้วก็จบด้วยกริยาขยาตคือกเถมิแปลว่าย่อมกล่าวนะครับ หลักการข้อสุดท้ายนะครับ อนิยตพะเนี่ยก็สามารถใช้เป็นคำนามได้นะครับ เช่น ขาทนิยังกับโภชนิยังเนี่ยเป็นอนิยตพะนะครับ แต่สองคำนี้เขามักจะแปลเป็นคำนามไปเลยนะครับ ตุมเหก็จะเป็นประธานของประโยคนี้นะครับ แปลว่าอันท่านทั้งหลายนะครับ พุญชทะขอจงฉัน แล้วก็เอาขาทนิยังโภชนิยังเนี่ยเป็นกรรมซะงั้นเลยนะครับ ซึ่งของควรเคี้ยว ซึ่งของควรบริโภคนะครับ มาลองทำโจทย์กันดูนะครับ อันดับแรกหากริยาก่อนนะครับ กริยาก็คือวจนิโยเป็นคุมภาคเลยนะครับ แปลว่าอันจุดๆพึงกล่าวนะครับ แล้วก็ใส่วิภัตตินะครับ ภิกขุนาวิภัตติที่สาม สัตถุหก ธัมโมหนึ่งนะครับ ประธานก็ต้องเป็นธัมโมนะครับ อันว่าธรรม สัตถุของพระศาสดา เราก็ไปที่ตัวกริยาก็คือวจนิโย ซึ่งเราโน้ตไว้ว่าต้องมีอันจุดๆๆข้างหน้าก็ไปหาอัน อันก็คือภิกขุนาวิภัตติที่สามแปลว่าอันภิกษุนะครับ แล้วก็วัจนิโยพึงกล่าวอย่างนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ พินทิตัพโพเนี่ยเป็นกริยากิจที่ใช้คุมภาคนะครับ แปลว่าอันจุดๆๆพึงทำลายนะครับ จันโดวิภัตติที่หนึ่ง ปุริโสวิภัตติที่หนึ่ง อัตโนวิภัตติที่สี่ หกนะครับ ยาติหิก็สาม ห้าทั้งหลายนะครับ แล้วก็พินทิตัพโพวิภัตติที่หนึ่งนะครับ ประธานก็คือปุริโส อันว่าบุรุษนะครับ จันโดผู้ดุร้าย อันก็คือยาติหิเนี่ยวิภัตติที่สามทั้งหลายนะครับ อันญาติทั้งหลาย อัตโนของตน แล้วก็กลับไปที่ตัวกริยาคือพินทิตัพโพพึงทำลาย ตัวอย่างถัดมานะครับคมนียังเป็นกริยากิจนะครับ ใช้คุมภาคนะครับ แปลว่าอันจุดๆๆพึงไปมาจากคำธาตุนะครับ สังเกตดูว่าคำธาตุเป็นธาตุไม่ต้องการกรรมนะครับ ดังนั้นประโยคนี้จะต้องเป็นภาวะวาจก ก็คือจะไม่มีประธานนะครับ ตุมเหหิเป็นวิภัตติที่สามทั้งหลายนะครับ ก็พอดีเลยนะครับ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลาย คมนียังพึงไป ประโยคถัดมาภวิตพังเป็นกริยากิจใช้คุมภาคนะครับ แปลว่าอันพึงมีนะครับ ภวิตพังก็เป็นธาตุไม่ต้องการกรรมเช่นกันนะครับ ประโยคนี้ก็ต้องเป็นภาวะวาจก แปลได้เลย ปุริเสนะอันบุรุษ ภวิตพังพึงมี เคเหในเรือน อิมัสมิงนี้ ตัวอย่างถัดมานะครับ สิกขาปนิยังนะครับ สังเกตดูว่าในคำนี้มีอาปะอยู่ข้างในนะครับ นั่นแสดงว่าเขาใส่นาเปปัจจัยและลบ เอ ออกนะครับ เป็นเหตุกรรมวาจกนะครับ เวลาแปลเราโน้ตไว้ว่า อัน ยัง พึง ให้ แล้วก็กริยาคือเรียนนะครับ ลองใส่วิภัตติดูนะครับ รัญญาวิภัตติที่สาม ราชปุตตังวิภัตติที่สอง สิบปังวิภัตติที่หนึ่งในนปุงสกลิงนะครับ สิบปังก็เป็นประธานของประโยคนี้นะครับ แปลว่าอันว่าศิลปะ วิภัตติที่สาม อันพระราชา แล้วก็ยังครับ วิภัตติที่สอง ราชปุตตัง ยังพระโอรส แล้วก็สิกขาปนิยังพึงให้เรียน อีกประโยคนึงนะครับ การาเปตโพเป็นตัพพปัจจัยใช้คุมภาคนะครับ สังเกตดูว่ามันมี อาเป นะครับ ถ้าเป็นตัพพปัจจัยเขาจะไม่ลบตัว A ออกจะเป็น อาเป ไปเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นเหตุกรรมวาจกเช่นกันให้โน้ตไว้ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะต้องมีคำว่าอัน ยัง ให้นะครับเนี่ยอันยังพึงให้กระทำแล้วก็ใส่วิภัตติกันนะครับมยาสามเอกังสองปุริสังสองระโถหนึ่งนะครับระโถเป็นประธานนะครับอ่านว่ารถแล้วก็มยาอันเรานะครับ แล้วก็หาวิภัตติที่สองยังนะครับ ปุริสังยังบุรุษ เอกังขยายปุริสังนะครับ คนหนึ่งแล้วก็ไปที่กริยาก็คือการาเปตโพพึงให้กระทำนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ประโยคนี้มีกริยาสองตัวนะครับ ก็คือกรณียังและก็อาจิคติ กรณียังเนี่ยแปลว่าอันพึงกระทำนะครับ เป็นกรรมวาจกนะครับ เถโรวิภัตติที่หนึ่งนะครับ ภิกขุนาวิภัตติที่สามแล้วก็กรณียังมันใช้ตัวอังนะครับ เป็นวิภัตติที่สอง แล้วก็กิจจังวิภัตติที่สองนะครับ ประธานก็คือเถโรนะครับ อ่านว่าพระเถระคราวนี้เราจะไม่แปลกรณียังก่อน เพราะว่ากรณียังเป็นวิภัตติที่สองไม่ใช่วิภัตติของประธานนะครับ เราจะข้ามไปกริยาตัวถัดไปก็คืออาจิคติ แปลว่าย่อมบอก บอกเลยครับ ก็บอกกิจจัง บอกซึ่งกิจนะครับ กิจจัง ซึ่งกิจ แล้วก็มีตัวขยายข้างหน้าใช่ไหมครับ ภิกขุนากริยังเนี่ย มันเป็นตัวขยายของกิจจัง ดังนั้นก็ต้องซึ่งกิจอัน อันอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างหน้านะครับ สมมุติถ้าข้างหน้าเป็นคำว่าดี ก็แปลว่าซึ่งกิจอันดี ถ้าข้างหน้ามันเป็นคำว่างดงาม มันก็จะเป็นซึ่งกิจอันงดงามถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้เจ้าข้างหน้าเนี่ยมันแปลว่าอะไรลองดูนะครับข้างหน้าเนี่ยมีคำว่าภิกขุนาคืออันภิกษุกรณียังพึงกระทำนะครับ ดังนั้นไอ้ก้อนอันภิกษุพึงกระทำเนี่ยเป็นก้อนที่ใช้ขยายกิจจังนะครับ ดังนั้นอันสีม่วงเนี่ยนะครับมันเป็นอันที่เป็นคำขยายของกิจนะครับ อันอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนอันภิกษุที่เป็นสีส้มเนี่ยมันคือมาจากคำว่าภิกขุนาที่แปลว่าอันภิกษุนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับกริยาก็คือการาเปตพังนะครับ การาเปตพังเนี่ยสังเกตดูนะครับ มันมีอาเปอยู่ข้างในแสดงว่ามันเป็นเหตุกรรมวาจกนะครับ เวลาแปลก็ให้โน้ตไว้ข้างบนนิดหนึ่งว่าอันยังพึงให้นะครับ อ่า การะก็คือกระทำนะครับ แล้วก็กริยาคุมผ้าคือปัสสถะนะครับ แปลว่าจงดูนะครับ อ่า ลองใส่วิภัตติกันนะครับ ตุมเหวิภัตติที่หนึ่งทั้งหลาย กัมมังวิภัตติที่สอง อิมินาวิภัตติที่สาม ภิกขุนาวิภัตติที่สามมหาชนังวิภัตติที่สองนะครับ การาเปตพังวิภัตติที่สอง ดังนั้นการาเปตพังเนี่ยไม่ใช่กริยาของประธานนะครับ อ่า ประธานก็คือตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ก็ข้ามไปที่ปัสสถะเลยนะครับ จงดู จงดูอะไรครับ กัมมังซึ่งกรรม ทีนี้มาดูการาเปตพังเขาใช้วิภัตติที่สองเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเป็นตัวขยายกัมมังนะครับ ก็ต้องเพิ่มคำว่าอันเข้าไปนะครับ ซึ่งกรรมอัน ทีนี้ก็มาดูการาเปตพังนะครับ ที่เราจดไว้นะครับ ก็ต้องไปหาวิภัตติที่สามก่อน อันอะไรครับ ก็ภิกขุนานะครับ อันภิกษุ อันซ้อนกันสองตัวนะครับ แล้วก็อิมินา นี้ ทีนี้ก็จะมีตัวยังใช่ไหมครับ ยังก็คือมหาชนังนะ ยังมหาชน แล้วก็การาเปตพังก็คือพึงให้กระทำนะครับ อ่า ก็จบแล้วนะครับสำหรับกริยากิจอนิยตัพพะนะครับ ก็อย่าลืมไปฝึกแจกวิภัตติกันให้ชำนาญนะครับ แล้วก็มีบทฝึกทักษะนะครับในเรื่องนี้อยู่ในหนังสือของสามเณรโดนี่หน้าที่สิบเก้านะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ หลวงพี่ก็ขอให้ทุกท่านสอบผ่านในปีนี้ เพื่อรักษาแชมป์พระบาลี บูชาธรรมหลวงพ่อสำเร็จเป็นอัศจรรย์เทอญ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ